แจ็คแฟนฉัน ไม่หวั่นส่งของให้ลูกค้าคนพิเศษตอนดึก แย้มช่วงนี้ทำทุกอย่างเพื่อลูก แฟนๆแห่เอ็นดู แจ็คแฟนฉัน ไม่หวั่นส่งของให้ มาริโอ ลูกค้าคนพิเศษตอนดึก แย้มช่วงนี้ทำทุกอย่างเพื่อลูก ประกาศข่าวดีเตรียมเป็นคุณพ่อไม่ทันไร สัญชาตญาณความเป็นพ่อของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีอย่าง แจ็ค เฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์หรือ แจ็คแฟนฉัน ก็ทั้งพุ่งทั้งเข้มข้นไม่เบาเลยทีเดียว อีกทั้งก่อนหน้านี้ยังเปิดเผยว่า ใบหม่อนกิติยา แฟนสาวคนสวยก็มีอายุครรภ์สามเดือนแล้ว ล่าสุด วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มแจ็คก็ได้เปิดภาพคู่กับซุปตาหนุ่ม มาริโอเมาเรอร์ ที่รับบทเป็นลูกค้าคนพิเศษซื้อตุ๊กตาไซส์ยักษ์จากเจ้าตัว ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับเอาไว้ว่าช่วงนี้ทำทุกอย่างเพื่อลูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณลูกค้าให้มาส่งของตอนดึกก็ต้องทำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอเป็นเงินสดได้ไหมครับ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องและแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แซว คอมเมนต์เอ็นดูทั้งคู่กันไม่น้อยเลยทีเดียว